สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าเครื่องควบคุม stc-1000 นะครับ อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกับปุ่มกดต่างๆกันก่อนเลยนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ หรือปุ่มบันทึกจำนะ ให้เรากดค้างไว้เลยนะครับ ก็จะปิด ค้างไว้อีกทีก็จะเปิด หรือกดหนึ่งครั้งนะฮะให้เป็นการบันทึกจำนะครับ ส่วนปุ่มถัดไปจะเป็นปุ่มเซตค่านะครับ หรือปุ่มเข้าเมนู <coughs> กดค้างไว้นะครับ ก็จะเข้ามาที่เมนูนะครับ ส่วนปุ่มลูกศรขึ้นนะครับ เป็นปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปกติครับ และจะมีแฝงอยู่ก็จะเป็น ปุ่มเช็คค่าที่เราเซตไว้นะครับ ปุ่มลูกศรบนก็จะเป็นปุ่มเช็คค่าอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ ต้องการตัด ตอนนี้มันอยู่ที่ สิบ องศานะครับ ส่วนปุ่มลูกศรลงจะเป็นค่าความต่างนะครับ <coughs> ในในเมนูนะครับผมจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ สี่ ช้อยนะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ หนึ่ง ก็จะเป็นค่าอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่เราต้องการเซต สมมุติว่าเราฟักไข่ที่ สามสิบเจ็ด องศา ก็ให้เราตั้งที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ส่วน เอฟ สอง นะครับ จะเป็นค่าความต่างนะครับ ส่วน เอฟ สาม ก็จะเป็นค่าหน่วงเวลานะครับ ส่วน เอฟ สี่ นี่ก็จะเป็นค่า calibrate นะครับ calibrate ก็จะเป็นการทดองศานะครับ อันดับแรกผมจะตั้งค่าอุณหภูมิก่อนเนาะ เอฟ หนึ่ง นะครับ ผมอยากฟักไข่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ อันดับแรกให้เรากดค้างไว้เลย พอได้ค่าแล้วเราก็กดซ้ำอีกทีนะฮะ จะเป็นค่า จะเป็นการเข้าการตั้งค่านะครับ ส่วนเราจะทำการตั้งนั้น เราต้องกด S ค้างไว้นะฮะ ค้างไว้แล้วก็กดลูกศร ขึ้นลง ให้ได้ค่าที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ผมอยากได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ผมก็จะตั้งขึ้นไป สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ โอเค พอตั้งได้แล้วก็กดจำนะครับ ผมอยากให้อุณหภูมิตัดที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ถัดไปนะครับจะเป็น เอฟ สอง นะครับ เป็นการตั้งค่าความต่างนะครับ ผมอยากให้ ฮีตเตอร์หยุดการทำงานที่ สามสิบเจ็ด องศานะครับ ก็จะต่างจาก ที่เราตั้ง เอฟ หนึ่ง เมื่อกี้ไป ศูนย์จุดห้า องศานะครับ ผมก็จะทำการตั้ง เอฟ สอง ที่ สามสิบ เอ้ย ศูนย์จุดห้า นะครับ ผมจะตั้ง เอฟ สอง ที่ ศูนย์จุดห้า ต่างกัน ห้า ศูนย์จุดห้า หน่วยนะครับ แค่นี้เครื่องควบคุมของเราก็จะตัดการทำงานที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้ว เช็คค่าโดยการกด ลูกศรขึ้นนะครับ ตัดการทำงานที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า และเริ่มทำงานที่ สามสิบเจ็ด นะครับ เพราะเราตั้งค่าความต่างอยู่ ศูนย์จุดห้า ก็เหมือน สามสิบเจ็ดจุดห้า ลบไป ศูนย์จุดห้า ได้ สามสิบเจ็ด นะครับ ส่วนค่า หน่วงเวลานะครับ เอฟ สาม นะฮะ เราไม่ต้องตั้งก็ได้นะ ตั้งให้มันเป็นศูนย์นะครับ การทำงานของมันก็คือ สมมุติว่าเราตั้งอุณหภูมิตัดไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ใช่ไหมครับ เราตั้งค่าหน่วงเวลาไว้ที่ หนึ่ง นาที พอฮีตเตอร์ของเราทำงานจนถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา อีก หนึ่ง นาทีครับผม ฮีตเตอร์ของเราจะหยุดการทำงาน ซึ่งใน หนึ่ง นาทีนั้นอุณหภูมิของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนครบ หนึ่ง นาทีก็จะ ตัดเมื่อนั้นแต่กี่องศา ไม่ไม่สามารถบอกได้นะครับ ส่วน เอฟ สี่ นะครับ จะเป็นค่า ทด องศานะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปให้ดูค่าปกติก่อน ปกติจะเป็น สามสิบเอ็ด องศานะครับ ผมจะลองทดไปสัก สอง องศา แล้วก็บันทึก ค่าก็จะค่าอุณหภูมิปกติของเราก็จะทดไป สอง องศาเหมือนกันนะ ซึ่งไม่จำเป็นนะฮะยังยังไม่จำเป็นในการฟักไข่นะฮะ ก็ตั้งไว้ที่ศูนย์ ให้เป็นค่าปกตินะครับ จะมีอยู่ สอง ค่านะครับ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง แค่นั้นนะครับ ที่เราจะตั้งค่าเพื่อฟักไข่นะฮะ ส่วน เอฟ สาม กับ เอฟ สี่ เอาไว้ <coughs> ใช้ในกรณีอื่นนะครับ ตั้งให้เป็นศูนย์ให้หมดนะครับ เอฟ สาม เอฟ สี่ ก็ศูนย์นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ส่วนเราจะเช็คค่าให้มั่นใจก็มาเช็คลูกศรขึ้นนะครับ อุณหภูมิที่เราจะให้มันตัด สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เราอยากให้มันเริ่มทำงานที่ สามสิบเจ็ด ลบไป ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ตั้งค่าความต่างไว้ที่ ศูนย์จุดห้า แค่นี้ก็ฟักไข่ได้อย่างสมบูรณ์แล้วครับ กดปิดก็กดลูกศรปิดค้างไว้ <coughs> การตั้งค่าเครื่องควบคุม stc-1000 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ